สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเรียกรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไป garage หรือเรียกเพื่อนนะคะ แค่เราไปที่ถนนเส้นใหญ่นะคะ หรือว่าถนนเส้นหลักค่ะ จากนั้นหยิบมือถือของคุณขึ้นมา มันจะมีแอปที่เป็นสัญลักษณ์ตัว V นะคะ ที่สะกดว่า Valet Valet นะคะ V V Valet หรือ Valet นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะที่แอปสีม่วงๆรถเราจะต้องอยู่ใน garage ก่อนนะคะ in garage ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดคลิกได้เลยค่ะ มันจะมีคำว่า get car นะคะเงินจะตัดผ่านในบัญชีนะคะ ประมาณ 1,200 ค่ะ แล้วเราก็กดเรียกได้เลย แล้วก็รอสักครู่ค่ะมาถึงเร็วมากเลย เร็วทันใจมากค่ะ แล้วเงินก็จะตัดผ่านบัญชีเราไปนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วเราก็จะได้รถไปขับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย